สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ หลังจากที่รำเสร็จนะคะทุกคน ก็มีภารกิจนะคะ ท้ายสวนสวนท้าย อันนี้ก็กำลังเดินไป
นี่เหรอ
นี่นะคะ เราก็ ถึงเวลาต้อง
นี่เหรอดอกฝ้าย
เก็บเคลียร์ หญ้าขัดมอนของประดับแล้วนะคะ
แฟนที่ตาม
แม่นหยังบาดนี้
ต่างจ้องมองตากันเฮ้ยย่าสวยสวยแสงมันลงมาพอดี
ปื๊อ
มันเกาะหญ้าพอดี
ย่าหน้าขาวมากเลย
หน้าขาวเลยเนาะ
จริงเนี่ยมาดูกล้องค่อยเดี๋ยวย่าหน้าขาวมากเลย
เอาม่นเข้าไป
ว่าค่อยสงสัยบ้านลุงพันธุ์ทำไมเปิด
ไปปิดไปปิด
ดูสิ บ่แม่นข่าวเฮาเฮียหมดหรอบ่
ไปเบิ่งดู
โอ้ข่าวแห้ง
โอ้ดอกฝ้าย
ข้าไปดูดิ
หลาย
สวยขนาดนี้เชียวเหรอ
ข้าวยิ่งเยอะเยอะ
เฮ้ยไม่ใช่ดอกฝ้ายไม่ใช่เหรอ
ข้าวตั้ง100 กระสอบหนู
ฝ้ายนี่ดอกฝ้ายดอกอะไร
มันคือสำลีแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ดอกแล้วเนาะ
ยังอยู่ไหม
มันเป็นสำลีแล้วคุณผู้ชมดูสำลีเต็มหน้าบ้านลุงพันธุ์เลย
ยังอยู่ใช่ไหม
นี่
โอ้
ดูสิเราเสีย
เยอะมากเลยเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดวันไหนเราไม่มีไอ้สำลีเช็ดหน้าเราก็มาเอาตรงนี้ไปเช็ดหน้าได้นะ
ว้าย
อ้าว
ได้
ใครจะพา
ไม่ได้เหรอ
มันเจอญี่ปุ่นแดงๆไปเต็มๆแล้วเนี่ย
ทำ
เราต้องเอาไปล้างเอาไปอะไรก่อน
เสียดายเนาะเอาไปปั่น ได้หมอนใบหนึ่งได้นี่
บ้านได้หมอนไหม
อันนี้นะเมื่อก่อนนะบ้านค่อยนะจับอิ่วอิ่วแล้วก็
อ่า
อิ่วอิ่ว
เอี้ยวคืออะไรล่ะ
อิ่วมันมีอิ่วนะมันเครื่องอิ่วเนาะ
เพื่อคัดเมล็ดออกใช่ไหม
พูดเองเออเองอีกแล้ว
เอาเม็ดออกอิ่วอิ่วอิ่ว
อิ่วอิ่ว
มันจะมีอิ่วอยู่แล้วก็เอาออก
เอี้ยวสำหรับคัดเมล็ดฝ้ายออก
ใช่เอาแต่นวลมันนี่นะนี่
เอาแต่ยายมันเด็กเก็บไว้
ใช่แล้วก็ไปดีดดีดให้มันแตกพละออกแล้วก็
ไปไปไป
ไปไป
ทำอะไร
ทำที่ผ้าห่ม
อ๋อไปยัดไส้ผ้าห่ม
ยัดใส่ผ้าห่ม
ใช่หมอนใช่ผ้าห่ม
หมอน
ใส่ห่มใส่หมอนใส่ผ้าห่มแล้วก็เอามาทอเป็นเส้น
ทำเป็นเส้น
ใช
แบบอะไรนะเราไล่
่
ใช่ไหม
ใช่เข็น
สมัยก่อนยังไม่
พระอาทิตย์
ฝ้าย
ได้เคยซื้อเสื้อผ้าใส่ใช่ไหม
กำลังตกดินนะคะเราก็
ใช่แล้วก็เข็นฝ้ายแล้วก็
อ๋
จะ
เอาไป
อ
ขึ้นไปด้านบนนะคะเพราะว่า
ทำเป็นพื้นเป็นผ้าโอ้ยเผื่อจะได้
ไม่ใช่ว่า
เดี๋ยววิวสวยมาก
พี่น้องเอ้ย
อยู่เหลือบ่รอดไม่อยู่แล้วนะทุกคน
เลยตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
ไหน
นู่นเปลี่ยนกล้องหน้าสิย่าชินั่น
ตรงหน้าโอ้
นั่นแหละสวยสวยสวย
ไหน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 
แสงสุริยนต์กำลังลนลา
สุริยา
ไม่ใช่เหรอ เราลองหลบลิขสิทธิ์ไง โอ้พี่จ้าพี
ไปยัง
เอายั่งแก
เอ๋ย
ยังนี่แหละเดี๋ยวมาเอานี่แหละ
เรื่องง่ายจังเลย ฮะ เปลี่ยนคู่เชยโอ้ใจน้อใจ
อ้าว แอบขึ้นบ้านนี้ก่อนเด้อ
ตอนนี้เราเก็บหญ้าขัดมอนที่เราเก็บเมื่อเช้านะฮะเข้าที่
แอบขึ้นบ้านนี้ก่อน
โกดังจุดที่86ของเรานะครับผมนะ
นี่ไหมเห็นไหม ย่า
ฮะ
เห็นไหมจุดโกดัง
โกดังเรามีเยอะ
สองตัวไปแล้วสองตัว
โกดังบางส่วน
มีหลายจุดมาก
โกดังที่บางส่วนมีกี่อันนะ
มีน่าจะประมาณ160ตรงนี้เป็นจุดที่86
อันนี้เป็นจุดที่86
108 ชอบ เราได้ชอบ
เอาผ้าม่านลงก่อนเอง ไม่เขามีวิธี
โยนไปเลยมัน
เขามีวิธีเสือเหมือนเดิมเหมือนที่เราเอามาน่ะ
โยนเลยบอก
อ้าวเจ้าของบ้านไปไหนเนี่ย
เออ นั่นแหละถึงว่าอยู่
หลายวันแล้วนะ
ใครจะอยู่ด้านในใครจะอยู่ด้านนอกเสืออยู่ด้านใน
ฮะ เจ้าของบ้านหายไปไหนเนี่ยหลายวันแล้วนะมันเหมือนกลับมาเนี่ยเขาไปไหนเนี่ย
นั่นแหละถึงว่าอยู่
ไม่ห่วงแมวห่วงหมาเลยเหรอ
เอาพริกแต่ขาตั้ง มาเอออันนั้นแหละที่ไว้นั่นแหละอันโลดอันที่ไว้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยจะเอาไปเก็บ อืม
แอบส่องบ้านนี้นะคะ เข้าไปเอาของแล้ว
นี่ไงเขาส่งต่อกัน
ยา โอโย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 
เออก็ส่งต่อกันมาดีกว่าไหม
ส่งต่อกันส่งต่อกัน
ส่งต่อส่งต่อส่งต่อ
เออ
ขอคนที่หน้าตาดีที่สุดไปอยู่ใกล้ค่อย
เออมาสบุ
<laughs> โอ้ย
ที่เจ้าเลย เขาไม่อยากใกล้สวหรอก
เหรอ
มัน
ดูดิว่ามันมีอะไร
ย่าชี้ถึงกับโดนแบนแล้ว
เดี๋ยวเราขออนุญาตเอาพรมออกก่อน
ไม่เสือ ผมสีผู้ต้องมาว่าผู้สี
เดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวขอย้ายพรมแป๊บนึง
เอาเข้าไปโน่น
มาส่งต่อมา5 คนเนี่ยพอดีแหละมา
เดี๋ยว หาที่ปีนก่อนเลย
เก้าอี้มันจะหักหรือเปล่าปู
บ้าเลยน้ำหนักลดอยู่
อ๋อไปบ้านรอบนี้น้ำหนักลดเหรอ
เออน้ำหนักลด
จริงบอ
น้ำหนักลดแล้วน้ำหนักขึ้น
ลดไป 2 ขีด
2 ขีด โอ
ยังพูด้ไม่จบ
ย 2 ขีดมันจะนับเป็นน้ำหนักลดได้บอ2 ขีดนะฮะ โอ้พี่จ้าพี่เอ๋ย โอ้ไข่มัดสีแดงเนี่ย
มีไงก็มีสามคน
ใหญ่แท้ มันใหญ่อะไรจังนี้
มีสามคนเลยที่มัดเนี่ย
ค่อยนี่แหละอยากว่าใหญ่ๆนี่
งานมัดใหญ่ๆบอก
โอ้โห ว่าใหญ่ๆจะเสร็จเร็วๆไม่ได้คิดอะไร
เออ อืม
โอ้ยมดกัดมดกัดมดมาจากไหนเนี่ย
หมดแดงไฟเลย
เออคันด้วยเนี่ยยุบยิบยุบยิบเลยเนี่ย
ยิบยุบยิบเลยบอก
นี่อันนี้อินทิรามัด
อันนี้น่าจะเป็นอินทิราบ้างนี่เอาเฮ้ยเอามาอินทิราเอาอินทิรา
เออถ้าใหญ่ๆเนี่ย อินทิราเนี่ยชอบใหญ่ๆยาวๆใครจำได้แล้ว
เอา
มัดใหญ่ๆใส่เชือกยาวๆ
ชอบใหญ่
มันเสร็จเร็ว
มันต้องค่อยไปค่อยมา
อันเนี้ย เสือต้องใส่จะเจอเนื้อคู่ตัวกิ๊กกิ๊ก
เออนี่ของค่อยน้อยๆค่อยชอบเล็ก
เจ้าก็อ้อบ่เสือ
น้อย
เดี๋ยวจะ
เขาว่า
หมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์แล้ว
เจอเด็กอ้อๆหรอก
หมดสิทธิ์แล้ว
เขาว่าจังซี่ได้
เราจะเจอเด็กอ้อๆหรอก
อันเอออันเอาสร้างเท่าขายง่าได้กินคาได้
เสือบอกว่าไม่เป็นไร
นี่
เลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มี
ดู อันนี้ของป้าที่บ้านใหญ่
เออเออ
เอามา เขาว่าเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีให้เลี้ยงสร้างเท่าให้เอาผัวเท่า
เออ
มันจังได้ขายง่าได้กินคา
โอ้ไม่รู้หรอกแปลไม่ออก
เออ แปลไม่ออกเลยที่พูดมา
เพราะว่าเอาสร้างเท่าเอาผัวเท่านะมันได้มูลได้มั้ง
เออเอา
เอาผัวเท่าไม่ดีหรอกเก็บ
ใครมันอันนี้
อันนี้ก็เสือ
มันได้มูลได้มั้ง
อันนี้
เนี่ยของค่อยแบบนั้นอ่ะ
ได้มูลได้มั้ง
ค่อยชอบ
มันเอาไว้
อันเอาเด็กน้อยแล้วมันบ่มีหยัง
เล็ก
อันนี้รู้เลยว่าคอยมัน
เอ๊ะ มันเอาไว้ตีแตน
เอาไปให้ย่าไปจูดแตนบอก
ๆเออถูกต้อง
ไม่ต้องดึง
เอามาหมดแล้วลงมา
ไม่ต้องแยก
ไม่ต้องดึงตีแตน
ยังไม่ได้8 นาทีเลยเหรอมั้ง
อ้าวก็นี่ไงมาแล้วนี่
ตีแตน
แตนเอาไว้ตีแตน
เออเสือเอาไว้ตีแตน
อ้าวมีใครมาจับมือค่อยลงเลยเนี่ย
โอ้
แล้วก็น้องเจ้า
ย
อย่าเพิ่งเขาก็จะถ่ายรูป
เนี่ยแหละเนาะ บอก
มักของเล็กก็ให้ของใหญ่จับ
เนาะ
เออ เออไอ้ปุ๊เหมือนฝรั่งเลยนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้
โอ้แสงสวยเนาะ
ก็ประมาณนี้นะคะ
เออ
FC ทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีขอบคุณค่ะ
ไปดูก่อนนะ 8หรือยัง
เออ
ไม่เป็นหรอก
ไปดูเด้อ
เออค่อยว่ามันไม่น่าถึง8 นะมันเร็ว
จริงเหรอ
นิ้วมาแล้วได้เหลือง
มากเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม ยังไม่ถึงเห็นไหมเนี่ย
ทำไม
นี่
มันยังไม่
บิ้วไปบิ้วไป
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกัน
บิ้วไป บิ้วไปแม่
ขนาดเราบิ้วตั้งแต่ดอกฝ้ายเนาะ
ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่
เออ
ดูนู่นส่งไปทางโน้นนั่นสวย
ะ ฮะ
ฮะ
เอาใครมีอันนั้นใครมีใครเอามา
ฮะ
ของค่อย
ปุปี้เลย
นั่นแหละ
บรรยากาศยาม
สวย
สมบัติ
ตะวันรับฟ้า
มากเลยครับยายมันรู้สึกมัน
โอ้รู้แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดอกเฟื่องฟ้าให้มองเห็นไปที่ปั๊บ
สมบัติที่เหลืออยู่
ที่ โอ้
อะไร
สวยมาก
สวยมาก
มาดูมาดูมาดู
สวยบ่ ไหนมันเป็นแบบไหน
นี่มันสวยมากมาดู
เออ
โอ
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ป้ระมาณนี้ค่ะ